ความเคารพที่ไม่มีที่สิ้นสุด การร่วมมือของอาสาสมัครกาชาดในการถวายสักการะพระบรมศพ ในการเคารพและถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอาสาสมัครสภากาชาดไทยกุลบุตรกุลธิดากาชาดและประชาชนผู้มีจิตอาสาได้ร่วมมือกันอย่างอบอุ่นแสดงความเคารพและความอาลัยอย่างลึกซึ้งโดยมีการจัดเตรียมกิจกรรมต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาเข้าถวายสักการะซึ่งเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและความมุ่งมั่นของทุกฝ่ายในการร่วมเฉลิมพระชนม์พระบรมราชินีนาถ แต่ที่น่าสนใจคือการร่วมมือนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการวางแผนและการจัดการที่รอบคอบทั้งจากสำนักพระราชวังและสภากาชาดไทยซึ่งได้ร่วมกันเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาได้อย่างสะดวก โดยใช้แอปพลิเคชันอาสาสมัครกาชาดเพื่อลงทะเบียนและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการเป็นอาสาสมัครกาชาดไม่ได้เพียงแค่การช่วยเหลือในกิจกรรมเดียวแต่ยังมีระบบการสะสมชั่วโมงจิตอาสาเพื่อรับเกียรติอาสาสมัครในลำดับต่างๆซึ่งแบ่งออกเป็น3ลำดับคือเข็มกาชาดเชิดชูเกียรติอาสาสมัครชั้นที่1 2 และ 3 ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงการทำกิจกรรมและระยะเวลาการเป็นอาสาสมัครซึ่งเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง คำถามที่น่าสนใจคือการเป็นอาสาสมัครกาชาดนั้นมีความหมายเพียงแค่การช่วยเหลือในกิจกรรมเฉพาะเจาะจงหรือไม่ หรือว่ามันยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีภายในสังคมอีกด้วย การที่มีระบบการสะสมชั่วโมงจิตอาสาและการรับเกียรติอาสาสมัครนั้นช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสามากขึ้นหรือไม่ คุณคิดยังไง มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ